ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาเปิดเซิร์ฟที่มี OP นะครับ เซิร์ฟเหมือนเดิมครับ แต่แค่เปลี่ยนเซิร์ฟ เปลี่ยน IP เอ้ยเปลี่ยนพอร์ตเฉยๆครับ เปลี่ยนพอร์ตเฉยๆนี่ครับ เซิร์ฟผมที่มี OP นะครับ ตอนนี้เปิดแค่วันเดียวนะครับ เปิดแค่วันเดียว จะให้ผมเปิดอีกผมก็ต้องไปลงสมัครแล้วไอ้พอร์ตตรงนี้มันก็ต้องเปลี่ยนใหม่อีกนะครับ นี่ครับ ก็รอครับ ฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่ที่ไหนนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับแป๊บนึงครับ นี่ครับ มี OP ครับ ผมสามารถทับเลยได้เล่นหลายอย่าง นี่ครับ ตอนนี้ผมก็เป็นแอดเข้ามาเล่นกันได้นะครับ